อ่าฮัลโหลสวัสดีครับผม <coughs> ไม่ค่อยสบาย ก็หลังจากที่ไม่ได้ลงคลิปมาประมาณ โหโคตรจะน่านานเลย เล่นไปสักพักแล้วแหละ คือ อีกไอดีหนึ่ง คือนี่เสียงเบาเลย เฮ้ยเศร้าแป๊บ อีกไอดีหนึ่งผมโดนแล้วครับ รู้แล้วนะโดนอะไร อ้าวก่อนจะเล่นเราต้องประเดิมกับบอทก่อนเลยเอ๊ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเราต้องไปเลือกก่อน นี่ไอดีเก่านะครับ โคตรกากโคตรกากเลยบ้า อืมคิดหนัก ตึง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 เอานี้ไปได้ไง ไป ประเดิมด้วยด่านบอท ไม่ได้ลงมาเนิ่นนานเหลือเกิน
Go, go, go!
เหตุผลก็คือเอ่อ เหตุผลก็คือ เหตุผลก็คือขี้เกียจด้วย <laughs> เหตุผลก็คือขี้เกียจด้วยเรื่องเรื่องปิดเสียงก่อนดังเกิน โอ้ ปืนนี่ยิงไกลๆ headshot ใช่ไหม อ่ะ ลาดเฉย ตอนนั้นเห็นยิง บอทไกลๆมัน headshot อะ เดี๋ยวดูนะฮะว่าจะ headshot จึ๊บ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 อ๋อไม่ head ทำไมคราวนั้น head อ่ะ ไม่น่าแล้ว นั่งทำไมสายย่อเชื่อ เชื่อ สายย่อก็มา อะไร ว่าแล้วใครยิง เก่งแต่กับบอทละ <laughs> เก่งแต่กับบอท ถ้าใครว่าผมไกลก็อย่าโทษผมนะ แน่ headshot ละหนึ่งตัว อีกสองตัวไม่อ๋อไม่สองไม่สอง จะอ้ออยู่ตรงนี้ ตอนนี้ผมจะเอา headshot นะ ไม่ดีนะฮะตรงนี้เดี๋ยวจะโดนบอทยิงเออ พูดไม่ได้กัดกับเลยบ้า ได้เท่าไหร่แล้วอุ้ยได้เจ็ดได้หนึ่งเราต้องเล่น snipe แล้วครับ snipe อัพเต็มแล้วนะ มีลายแบบนี้ก็อัพเต็มแล้ว เห็นอ่ะตอนอัพเต็มรูปสวยๆพอมาเล่นจริงโอ้ ลายเหมือนเดิมเลย มีแค่ลายสีดำเพิ่มขึ้นนะคะ หน่อโคตรหล่อวิกตอรี่ ก็ เกมนี้ผมจะไม่ค่อยได้เติมเท่าไหร่ ขี้เกียจเติม ไปเติมอย่างอื่นดีกว่า อืม พร้อมหรือยังที่จะไปเล่นกับคนอื่น ผมว่าวันนี้มาเล่นไอ้นี่ดีกว่า วันนี้ผมว่ามาเล่นลูกซองดีกว่า ลูกซอง ลูกซอง ไก่กามากครับ ลูกซอง ลูกซองครับเต็ม damage เก้าสิบสอง พอได้อยู่อะ เอาลูกซองข้างสุ่มไปเลยครับผม มาแล้ว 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 แรงครับ จุ๊บจุ๊บ จุ๊บจุ๊บ เอ้ยน่า headshot ด้วย ก็ชอบ ต้องหลบ ต้องหลบแล้ว จุ๊บจุ๊บ ผมว่าถ้ายิงแบบนี้แล้วก็สับ ผมว่าเสียเวลา ยิงรัวๆดีกว่าผมว่า เฮ้ย เกือบไม่โดน อุ้ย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 ตกใจ อุ้ยจะเอือ นี่มันปืนอะไรแล้วนะ ผมจำไม่ได้ ไม่ได้เล่นนานแล้วเหลือเกิน ก็อาจจะมีเกมอื่น มา cast ด้วย แล้วก็มีคนอื่นมาเล่นด้วยนะครับ ก็เพื่อนผมนี่แหละ ของเริ่มขึ้นแล้วนะเนี่ย ของขึ้นแล้วนะไม่ใช่อะไรขึ้นนอกจาก <laughs> คิดอะไรเนี่ย ไม่ดีนะ ลองเอามาเล่นสิ ปั๊บ อุ้ยจ่อ แรง โอ้ยลูกกระสุนเหลือเฟือครับผม headshot เลยทีเดียว จุ๊บจ๊อ ผมไก่ โอ้ยจ๊อ มันยิงครับ มันยิง มันยิง มันมาทางนี้แน่นอน อึ๊ะ ใครที่หนึ่งครับ โอ้โห ไม่ใช่เรา เออ เรียบร้อยเลย เราด้วยแหละเรียบร้อย คิวเสร็จตัวหนึ่งตายปุ๊บเลย ที่จะคิวดีๆกับเขาได้ไหมเนี่ย ปับปับนั่นไงจุด มีปอ มีปอ มีปอก็เจอเจอตัวหนึ่งใช่ไหมเอ่ย ไม่ตายบัตโต อืม โอ้โหสามสิบสองสิบสามสกอร์ถุมถุยมากเลยฮัจจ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  ทำไมไม่โดนนะทำไมไม่โดนนะ อ่านมากี่นาทีแล้ววะ ปั๊บปุ๊บปั๊บเป๊ะปะโป๊ะปะโป๊ะ นี่ สองคิวเป็นไง เชื้อเลยทีเดียวเชื้อโจ๊ะจ้าเรียบร้อย สามคิว triple kill เลยทีเดียว เจือเจือเจือซาสี่คิวติดต่อกันนะครับ เปื้อเปื้ออุ้ยห้าคิวติดต่อกันนะครับ ทำอะไรก็แพ้ หันมากี่นาทีแล้วเนี่ย อุบะแล้วก็ชุกุชุกิ เอามาเจ็ดนาที ผมตั้งไว้สิบห้านาทีไม่อยากให้มันมากกว่าวันนี้ เดี๋ยวมันจะลงคลิปเนิร์ดนานนะ อีกเจ็ดนาทีกว่าๆทำอะไรดีเอ่ย เจ็ดนาทีกว่าๆใกล้สิบห้านาทีแล้วอุ้ยอันนี้ฟรี นะโมตัสสะภะคะวะโต ลืมสุ่มเลยเห็นเขาว่ามากดอันนี้แล้วมันจะได้ของดี นะโมตัสสะภะคะวะโต ผมว่าน่าจะไม่ได้ของดีละมั้ง ถ้าได้ของดีนี่ก็ กัน ก็ดี <laughs> ก็ดีไปก็ดีไป ถามว่า ในหลายๆกล่องนี่ผมอยากได้กล่องไหนมากที่สุดนะฮะ อยากได้ทุกกล่อง <laughs> อยากได้ทุกกล่องเลยโคตรโลภ อยากได้เนี่ยอยากได้ดัก อยากได้ดักเนี่ย ไม่ได้ดักไหน จ่อลายนี่ก็สวย พื้นคู่ผมเฮ้ย เฮ้ย นี่มันตัวหนังสืออะไรเนี่ย ช่างมันเถอะ นะโมตัสสะภะคะวะโตมาหมุนใหม่ กดมั่ว เราจะเริ่มตั้งแต่นี้นะ นับหนึ่ง สอง เอ้ากดผิดเอาใหม่ สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ มากับดวง ชุบ โอ้โหโอ้โห ว้า ไอ้บ้าเอ้ย ไม่อยากได้เลยอะ ได้หกแสนไม่ว่าเลยนะเนี่ย โคตรจะโลภ แล้วไปอัปเกรดปืนซะหน่อย มีปืนที่เราอัปเกรดได้ไหม น่าจะไม่มี <laughs> มีหรือเปล่า จะมีไหม จะมีหรือเปล่า จะมีไหม จะมีหรือเปล่า อะไรที่มันใกล้เต็ม อะไรที่มันใกล้เต็มดีเนาะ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  มิกิกาไปดิปูดูปูดูปูปู อันนี้มีกี่อันเนาะอันนี้ก็น่าสน พอสาม มันน่าจะเต็มที่ห้าไอ้นี่ เอาไปนี่ก่อนแล้วกัน ปกติมันอาจจะไม่ใช่ ก็บ้าแล้ว เฮ้ย ไม่ใช้จริงด้วย น่าจะพออยู่มั้งผมว่า มั้งนะ น่าจะพอ มันน่าจะเต็มที่เลเวลห้า โดยการคาดเดา เป็นกากก็ทำให้โหดได้ เลเวลสี่แล้วโอ้ยเกรดสี่แล้ว มันไม่อ่ะมันไม่ใช่จริงด้วย ขาดห้าช่องเองอ่ะ เฮ้ยสอง ก็ประมาณห้าหมื่น ห้าหมื่น ห้าหมื่นกว่านั่นเองค่าเกรด ขาดห้าหมื่นกว่า อะไรดี ต้องมาอัพกันหน่อยเนี่ยเราต้องอัพลูกซองเลย อัพไปก่อน อยากอัพให้สุดอะผมอยากผมอยากอัพให้สุดอะ กี่นาทีแล้วเนี่ยต้องดูว่าต้องดูสิบสองแล้วไอ้บ้าเอ้ย ต้องรีบต้องรีบ อัปเกรด แต้มอัปเกรด วิจัยสิบครั้ง อ้าวไม่พอเอาสองครั้งก็ได้เอาหนึ่งครั้งก็ได้โอ้ย มันต้องเข้าไอ้นั่นดิอุปกรณ์เข้าคลัง อื่นๆ อันนี้ขาย วิได้หนึ่งหมื่นวะเฮ้ย ไม่ธรรมดา อันนี้อัพอัพเต็มแล้วขาย ขายนะคะ แต่ไม่เท่าไหร่แล้วบอก ลูกซองอัพเต็มแล้วขายให้หมด พื้นที่อัพเต็มแล้วขายให้หมด อันนี้ก็ขายผมอัพเต็มแล้ว แปดอันขายผมอัพเต็มหมดแล้ว ได้กี่คะแนนแล้วเนี่ย สามหมื่น ยังไม่พอได้อัพอัพไปก่อน ทำไมมันผ่านไปเร็วยิ่งนี้ กี่นาทีแล้วว่าสามนาทีสี่นาทีแล้ว โอเค ก็ อย่าลืม กดไลค์ Subscribe ด้วยนะ บ๊ายบาย จวบจวบ